ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุดสามตัว แปดหกศูนย์ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ชุดสามตัว ห้าเก้าศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ชุดสามตัว สี่ห้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ